แล้วเราจะพบกันในรันเวย์เลยค่ะกับ Everest Wildtrak สีขาวมุกคันนี้นะคะ ทุกคนดูนะคะหล่อมากๆเลย รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปเลยค่ะ ที่เพิ่งเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ราคา 1,899,000 บาท คันนี้เป็นสีพิเศษ ต้องเพิ่มเงินอีก 12,000 บาทค่ะทุกคนทรงหน้าตาเดิมๆของเขาไม่ใช่แบบนี้นะคะ คันนี้มีการตกแต่งเพิ่ม ใส่รูปทรงกระจังหน้า Raptor ฟอนต์3มิติ FORD แต่คันนี้ทรง FORD ของเขาจะไม่เหมือนใครนะคะ กล้องรบกวนซูมมาดูใกล้ๆเลยค่ะ เขาจะมีการทำเป็นบล็อกเป็นเหลี่ยมนะคะของฟอนต์ FORD ทำให้รถคันนี้ดูมีมิติทั้งสปอร์ต แล้วก็ดุพร้อมไปพร้อมกันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นลวดลายแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้อากาศ flow เข้าไปในห้องเครื่องได้สบายๆนะคะ รถคันนี้เป็นได้เป็นไฟอัจฉริยะนะคะ เปิดสูงต่ำอัตโนมัติ และเพิ่มแสงสว่างในที่มืด ลดแสงสว่างในที่ที่สว่างมากๆอยู่แล้วค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่เลยค่ะ ด้านล่างนะคะ รูปแบบของเขาออกมาเป็นทรงตัว C แบบนี้เลยค่ะ สีบรอนซ์เทานะคะ เก๋มากๆ รับเข้ากับไฟ C-clamp เลยนะคะ ทรงนี้เขาเรียกว่าชุดแต่งวิกเตอร์สุดฮิตเลยค่ะ สวยมากๆนะคะ ด้านล่างก็จะปั๊มคำว่าวิกเตอร์เข้าไปนะคะทำให้รถคันนี้นะคะ ดูช่วงล่างแล้วดูแน่นและแข็งแรงมากๆ ถ้าจะพาชมด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างของ Everest Wildtrak สีขาวคันนี้เปลี่ยนล้อใหม่เป็นล้อเวกลายแบบนี้เขาเรียกเวกดำด้านนะคะ ทุกคนทำให้ด้านข้างรถดูดุดันหล่อมากๆ ใส่เข้ากับยางโตโยไทนะคะ ฟอนต์ของเขาจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้ละค่ะทำให้เวลาที่รถคันนี้ขับไปนะคะ performance นุ่มนวลและลูกเล่นของยางตัวนี้เน้นวิ่งนุ่มค่ะ คิ้วล้อก็เป็นไซส์ 3 นิ้วดำเงาหยักแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ ทุกคนกล้องลองซูมออกไปข้างนอกจะเห็นว่าทรงรถเนี่ยเขาจะดูเตี้ยลงมา 2 นิ้วนะ เพราะว่ามีการโหลดไป 2 นิ้วนะคะ ถ้าเกิดโหลดทัดแนะนำให้ใส่ชุดโช้ครุ่นท็อปของ Profender เลยค่ะ รุ่นนี้ก็จะมากับโช้คและแกนโช้ค 2.5 ปีกนก Profender นะคะ ลูกหมากกันโคลง sub tank ปรับระดับได้ถึง8ค่ะ ต้องใส่ชุดโหลดนะคะ เพื่อทำให้สมรรถนะการวิ่งของเขาเทียบเคียงโรงงานเดิมๆเลยค่ะ ราวหลังคาด้านบนเป็นราวหลังคายกสูงสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ เดี๋ยววนมาดูด้านท้ายต่อเลยค่ะ ชุดวิกเตอร์ด้านท้ายก็จะเป็นทรงแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าคันนี้เขามีเซ็นเซอร์ถึง 6 จุดนะ เป็นท่อคู่นะคะที่เป็นปลายสี่เหลี่ยมแบบนี้แน่นๆหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ Everest Wildtrak สีขาวมุกคันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของต้องทักทัดมาเลยนะคะ เป็นเจ้าของได้ตั้งแต่เงินดาวน์ 15% ทักมาหาทัดได้เลยค่ะ